ท่านใดได้หมายเลขอะไรเข้ามาอ่านได้เลยครับที่ด้านหลังกองประชาสัมพันธ์อันนี้สำหรับทำทำนายใบเซียมซีเสี่ยงกระบอกเลขนะครับเอาแล้วถังใหญ่สีแดงล่ะที่เขียนว่าโชคดีมีชัยสติกเกอร์นะครับไปทำบุญนะครับครับเดี๋ยวใส่ตู้เลยครับหนึ่งร้อยบาทก็จะได้รับสติกเกอร์มงคลเอาไปติดรถติดบ้านนะครับนายท้ายเรือ หรือพันท้ายคำว่านายท้ายเรือกับพันท้ายเนี่ยคือตำแหน่งนะครับไม่ใช่ชื่อเป็นตำแหน่งของผู้ที่มีหน้าที่ในการบังคับทิศทางเรือจะเป็นเรือพระที่นั่งเรือในขบวนเสด็จก็เรียกว่าพันถึงตอนนี้ทางคณะกรรมการกำลังประชุมกันและรูปแบบสวยมากนะครับรูปแบบสวยมากได้โรงงานที่จะผลิตเรียบร้อยแล้วนะครับได้สถานที่ทำพิธีเรียบร้อยแล้วจะขนาดไหนแต่ไม่ต้องห่วงครับเราทำพิธีตามแบบที่เขาสืบต่อกันมาแน่นอนนะครับมีการทำพิธีแน่นอนเทวาภิเษก พุทธาภิเษกนะครับอีกไม่กี่อีกไม่กี่อึดใจครับเราจะได้เช่าบูชากันแล้วนะครับมีรูปดอกนะครับมีเหรียญมีรูปดอกมีรูปดอกผมจำไม่ได้ว่าสูงเท่าไหร่มีรูปดอกองค์ใหญ่เลยครับ สูงไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่เนี่ยประมาณหนึ่งเมตรหรืออะไรนี่แหละครับมีองค์นึงนะครับปีสี่สี่เนี่ยเห็นเขาไม่ค่อยพูดถึงกันแต่เราต้องพูดไปไหว้สามารถที่จะไปดูไปชมกันได้ครับท่านผู้ใจบุญในการไปชมจุดประวัติศาสตร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่มาของฉายานามพ่อว่าเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์ยังมีอีกฉายานามหนึ่งนะครับฉายานามนี้เป็นฉายานามที่ผู้ที่ศรัทธาในบารมีองค์พ่อพันท้ายได้ให้แด่ท่านพ่อว่าจาก ท่านอาจารย์ประพลรอดเมืองงามเลยแล้วกันนะครับ สมัยก่อนนี้คือศาลเราเนี่ยต้องอธิบายก่อนครับท่านผู้ใจบุญ หลายๆท่านที่เคยเดินทางมาในสมัยก่อนเนี่ยก็จะทราบกันดีว่าสมัยก่อนนั้นศาลพันท้ายนรสิงห์เนี่ยยังไม่ได้รับการพัฒนาก็ยังคงเป็นเพียงอีกหนึ่งท่านได้นะครับก็สีขาวนะครับแต่ว่าไปด้านนู้นเลยศาลเพียงตาพ่อพันท้ายนรสิงห์จำลองอยู่บริเวณด้านหลังศาลหลังใหญ่ ไปเสริมความเป็นสิริมงคลกันนะครับเราไปไหนมาไหนเนี่ยเราก็จะได้แคล้วคลาดครับ ดังคำกรอนที่เขาว่าไว้ ว่าหินโคกขามงานนี้ที่มีเรื่องว่าถึงเรื่องพันท้ายนรสิงห์ ตำนานเล่าขานมานานจริงอันเป็นเรื่องมงคลสั่งกล่าวกันมา ว่าพันท้าย
ขออีกทีนะจ๊ะ
ไม่มีก็คงต้องมี